ดีค่ะวันนี้มาพบกับเมนูครัวพี่หนูอีกแล้วนะคะวันนี้ครัวพี่หนูจะมาผัดเห็ดฟางนี่ กระเทียมหมู วุ้นเส้นอันนี้เห็ด เดี๋ยวติดแก๊สก่อน นี่ติดแก๊สแล้ว อ่ากระทะร้อนแล้วเราก็ใส่น้ำมันเลย ใส่เสร็จเราก็ พอมันร้อนแล้วเราก็ใส่กระเทียมเลยค่ะ เราก็ใส่กระเทียมเลย เราก็เจียวกระเทียมก่อน เราก็เจียวกระเทียมให้เหลืองก่อน กระเทียมเหลืองแล้วเราก็ใส่หมูก่อน เดี๋ยวเราก็ใส่หมูก่อนเราก็คนให้หมูให้สุกก่อนนะคะ เราก็ใส่หมูก่อนเราก็คนหมูให้หมูสุกก่อน อืม หมูเราก็สุกแล้วเราก็ใส่เห็ดไปเลยนี่ เราก็คนก่อน นี่ เราก็จะใส่น้ำมันหอย โอ้ยน้ำมันหอยมันเหนียวมันหนาว มันเลยเหนียว เราก็ใส่เครื่องปรุงรส เราก็ใส่เครื่องปรุงรส อ่าเราก็ตามไปด้วยผงอร่อย นี่ นี่เราก็คนก่อน นี่ เราก็คนก่อน คนเสร็จเราก็ใส่วุ้นเส้นลงไปเลย อืมเราก็คนก่อน อืมเราก็คนเสร็จ เราก็ใส่น้ำไปหน่อยนึง เราก็ใส่น้ำไปก่อนเดี๋ยวเราก็คอยมาดูกันตอนสุกนะคะ อ้าวนี่มันก็สุกแล้วนะคะนี่ นี่ ผัดวุ้นเส้นใส่หมูสามชั้นใส่เห็ดฟาง นี่ เสร็จแล้วเดี๋ยวครัวพี่หนูจะลองชิมดิ ร้อน อร่อย ครัวพี่หนูทำกับข้าวอร่อยทุกคลิปเลยนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ